อ่ะเราต้องมี
เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
เรามีด่านมาพิสูจน์นะครับ
ค่ะ
ว่าพี่เนนี่ชอบครูเบียร์จริงไหมฮะถ้าชอบจริงถ้าจะมาเป็นเขยกาฬสินธุ์จริงๆต้องทำได้นะบททดสอบนี้นะ
ใช่ค่ะ ต้องทำได้
ได้ครับด่านอะไรผมทำได้อยู่แล้วครับ
อ่ะ ทางกาฬสินธุ์ภูไทยใช่ไหมฮะ
ใช
ค่ะ
่
เอ้าเราต้องเซิ้งภูไทยนี่
โอ
เราต้องฟ้อนภู
นะครับอาจารย์แหวงครับ
้
ไทยนะคะขอจังหวะหน่อยค่ะ
พี่เนต้องเซิ้งนะฮะ
เซิ้งปูไทยไงเซิ้งปูไทยรู้จักเซิ้งไหม
ถ้า เซิ้ง
เซิงแบบไหน
เซิ้งไงเซิ้งให้ดูน้องเบลจังหวะมาค่ะ
เซิง
เราต้องย่อไปตามดนตรี
ใช่ พี่เนใจเย็นย่อย่อย่
ย่อ
อย่อย่อ
เอาขาข้างหน้าออกมาแบบนี้พี่เน
ไป
โอเคครับยังไงผมก็ต้องทำให้ดีที่สุดครับ
โอเคครับไปครับ
อ่ะลองดูลองดู
พี่เนลองดูนะ
น้องแม็กน้องแม็กสอนน้องแม็กสอนน้องแม็กสอน
เอาแม่กระเต้นบ่เป็นเรื่อย พี่เน่พี่เน่อย่างนี้พี่เน่ ส่วนขึ้นไปพี่เน่
มันแมน
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
มันใช่เหรอท่าเนี้ย
นี่ละแม่นครับผม
มันเป็นแปลกๆนะ
นี่ละ
ที่ได้เป็นเพราะน้องเคยกาฬสินธุ์เนี่ย
เคยกาฬสินธุ์
โอ้
เอาอีกเอาอีกแค่นึง นี่ละ ขอเร็วกว่านี้ครับอาจารย์แบงค์ครับมา
ขอแบบลำซิ่งภูไทยได้ไหมคะ
เอาเร็วกว่านี้ เฮ้ยเฮ้ย
แย่ไข่มดแดงค่ะแย่ไข่มดแดง
อันนี้ครึ่งเก่าๆอยู่
เฮ้ยเดี๋ยว เจ้า
เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า
ไปพี่เนี่ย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  เฮ้ยเฮ้ยไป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 ฝั่งโน้นเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ ทางนั้นไม่ได้พี่ ทางนั้นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้นะ
ไม่ได้
โอเคไม่
ของกาฬสินธุ์แรงของกาฬสินธุ์มันแรง
ขอโทษขอโทษ
ขอโทษใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ ผมรู้ว่าพี่ก็ รีบเหมือนกัน
ไม่ต้องพูด
ไม่ต้อง
น่ารักมากนะคะทุกคนผ่านบททดสอบหรือยังคะพี่แม็ก
พี่ว่า ยังไม่ผ่านนะพี่เนี่ย
เนาะน่าจะยังนะ
น่าจะ
เอาอะไรอีกเนาะ
เต้นคู่ได้ไหม
เต้นคู่เหรอฮะผมก็ว่า
ฟ้อนเกี้ยว ฟ้อนเกี้ยวกันไปเลย
ให้ครูเบียร์สอน
ครูเบียร์สอนโอ้โหต้องฟ้อนเกี้ยวนะจังหวะนี้
โอ้โห จังหวะนี้น้องเบลกับน้องแม็กก็
มาคู่กันขนาดนี้
เคี่ยวจังใดอีก
ฟัดเหมือนกันค่ะ
เกี่ยวจังใด
เกี่ยวจังไดอุ้ยพี่เนพูดอีสานด้วย
น่ารักมากทุกค้น
โอ ซ้อมนะสิมาเป็นเคยกาฬสินธุ์นะ
แสดงว่าครูเบียร์สอนภาษาอีสานบ่อยนะเนี่ย
มันสิมาเป็นเคยกาฬสินธุ์เนาะก็ต้องวอได้ตัวเนาะ อ่ะ
ผมเว่าสู้มือ
บอสุมือโอ้ย
อ๋อ
ลองมึงด้วยไอ้ สู่เขาที่เขาอ่ะเฮ้ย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 
ไอเราก็นึกว่าฝรั่ง
เกี่ยวกันหน่อยค่ะเกี่ยวกันหน่อยค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย อ่ะ เบลเบิ้งคนที่เกี่ยวกันด้วยมันนี่เอา ตอนนี้ผาแดงนางอาย
ย่อต่ำๆค่ะย่อต่ำๆ เสียงบังตาไล่
ฮึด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 ชัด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 ชา พร้อมไปนอนนะปุ่นพร้อมไปขันหมากมาแล้วเด้อ
โอ้โหคันมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขันหมากมาแล้วพี่เน
ใจเย็น
เฮ้เฮ้เฮ้
ประตูเงินประตูทองนะครับเด้อพร้อมเลยครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชงเก่งเหลือเกิน
สุดตัวนะครับ
น่ารักมา
โอ้โหสุดยอดอีหลีนะฮะ
ก
เจ้าแมนมูเจ้านี่เหมาะสมกันอีหลีเนาะ
เนาะเจ้าแมนสมกันคักหายเว้ย
อีกแล้วรถกาแฟมาไปก่อนค่ะไปก่อนไปก่อน
ข่อยขึ้นมาอิสาเท้
ทีมงานครับทีมงานครับเปิดแอร์หน่อยครับผมร้อนครับ
เหงื่อสั่นแล้วตอนนี้พี่เนี่ยครับ
ขอบคุณดวงดาวนะคะ น่ารักมากชอบคู่นี้ อันนี้อีหยังเนี่ยค่ะ
เอ้า มาได้ใส่นี่ครับ
อีหยังเนี่ย
อ้าว
มาได้ใส่อีก
เจ้าไปขายปลาแดกมาแล้วบ่
มาแล้ว
เอาขึ้นนักเลงเถอะเนาะบ่เนี่ย
คอยเวิร์กอยู่ตั้งนนตั้งนานน่ะ
โอ้ย พี่เนลองนะ
อะ
นักมวยเก่านะนี่ครับพี่เนครับ
บ่แม่นเล่าสิมันถ้าเจ้าชกมวยบ่
อุ้ยพี่เนก็นักมวยนะน้องเบล
เอาเหรอ
ดูตั้งนานนะ
ค่ะ
โอ้
ดูมาตั้งนานแล้ว
ค่ะ
มีอยากจะท้าหน่อย
โอ้
อะไรคะ
ฮะ
อะไรคะ
อย่าเด้อ
พี่อยากจะท้าหน่อย
ท้าพี่เนเงิน
ท้ากับพี่นีนี่แหละ
พี่เน
พี่เนฝั่งนี้
พี่
ฝั่งโน้นฝั่ง
ฮะ
พี่เน
เน
โน้นฝั่งโน้น
อยู่ฝั่งนี้
ฝั่ง
ฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้น
โอ้ไปแล้วนั่นน่ะ
ดองยาไหลบ่ปะ
ไม่
ดองยาไหลบ่ไล่ตานะปะ โอ้ยควันไว้เอาหยังให้กินนะวันนี้นะ ไหนพี่เน
อยู่นี่ครับ
ไอ้
โอ้ใส่กันซะเนาะ
มันมาเป็นตาย่านเถอะเนาะบ่เนี่ย
เอ้มีสวยวันนี้มีสวย พี่เนเป็นคนไหนอะพี่เน
คนพัทลุงครับ
พัทลุงพี่เนมานี่นะพี่เน
เอาดูกลางสังเวียนนี่แหละเอา
เอา
พี่เน พี่เนยืนตรงนี้ก็ได้
โอ้ยัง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 
ไอ้ พี่เอาเนี้ยละได้ข่าวว่าพี่เนเป็นนักมวยใช่ไหม
ครับ
พี่เนฝั่งนี้ก็นักมวยเหมือนกันฮะ ลอง สืบประวัติหน่อยฮะฝั่งนี้ชกมากี่ครั้งแล้วครับ
อะ ชกมาทั้งหมดนะพี่ชกมาทั้งหมด170ครั้ง
170 ครั้งชนะทั้งหมด
ชนะทั้งหมด2 ครั้ง
โอ้โห
แต่
นอกนั้น
ที่ผมจำได้ชกมา11 ครั้งนะครับ
พี่เน
ไม่ชนะเสีย7แพ้เสีย3โดนหาม1ครับ
เอาละก็เลย
สู้ ไหน
วันนี้จะมาท้าเหรอ
ขอดู
พี่ท้าวันนี้นะ
ขอดู
อ๋อ
เอาวันนี้พี่ถูกหวยนะ
โอ้
ค่ะ
14
ค่ะ
ล้านหนึ่ง
โอ้
อีหลีบ่
ย
14 ล้านหนึ่ง เต็มกระเป๋า
เอาให้จะเครื่องนึงนะเพียง
เอาอย่างนี้วันนี้พี่มาท้ากับพี่เน
จะ
หนึ่ง
เดิมพันล้านหนึ่งเลยเหรอครับ
เดิมพันไปเลย
โอ้
โอ้โห
เดิมพัน
ฟาดกระเป๋าเงินล้านตัวเนี่ย
จริงเหรอครับเดิม
โอ้กระเป๋าเงินล้าน
1 ล้านบาท
อันนี้เงินกองกลางนะเป็นพยานนะ PPFC ทุกคนนะฮะ1
หนึ่ง
ล้านบาทนะคู่นี้เขาจะชกกันนะ
โอ้
นาฬิกาจากนอก
โอ้ย
พี่นำเข้าจากนอก
อันนี้ไม่ได้ยืมเข้ามาใช่ไหม
อุ้ย
อุ้ย
เอาไปเอา
เบาได้เบาเวว มันเฉียงไหม นาฬิกาพี่นำเข้าจาก ฝรั่ง
ฝรั่งเศส
บอบักสวนบักฝรั่งไงอยู่ข้างกันเนาะ
โอ้โห ฝรั่งสอนฝรั่งมีสีขางเฮียนเท่านี่บ่ไอ้
นาฬิกา500,000
โอ้
ค่ะ
เงินสด1 ล้านบาท
โห 100,000เอ้ย1,500,000
อ่า
1,500,000 บาท
เงินเดิมพันในครั้งนี้
พี่
ที่เดิมพัน
กับพี่เน
ครับพี่เดิมพัน
ขอดวลกันหน้าสำนักงาน
หน้าสำนักงาน
ค่ะ
ด้วยเงินเดิมพัน1,500,000 บาท
เดิมพันฝั่งพี่เนพี่นุ
อ่า
พี่เนี่ยพี่ลง1,500,000 บาท
เอาลงฝั่งไหนครับ
ฝั่งพี่เน
อ้าว
<laughs> บ่ลงให้เจ้าของติ
ฮะ
โว้ยนะ
บ่ลงให้เจ้าของบ่ลงให้เจ้าของ
รู้ชะตากรรม
<laughs>
เขาชก11 ครั้งชนะ 7พี่
ค่ะ
พี่
ชกมา170 ครั้งชนะ2โอ้ย
โอ้ อะ
มันก็
ดูเชิงสักหน่อยได้ไหมฮะพี่นุ
ขอดูแบบ
ดูเชิงสักหน่อยได้ไหมฮะ
ท่าตั้งการ์ดได้ไหม
ขอแม่ไม้มวยไทยมาหน่อยมา
ดนตรีมวยไทยหน่อยค่ะ
เอา
แม่ไม้มวยไทยเอา
<laughs>
แม่ เอาแม่มวย
อ่ะคอยเป็นให้ก็ได้มา
เอาจังหวะเราใจเราใจ
แต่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 เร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 แต่